ครับสวัสดีครับเจอสองสายเปเล่ครับ เมื่อนี้ได้บกหอยมากที่ว่าผัดกินแรงๆครับนี่ไปงมหมู่บ้านครับเบาแอครับเดี๋ยวไปไทยเบิ้งครับเดี๋ยวโอกาสโอกาสหน้าเดี๋ยวไทยเบิ้ง หอยกลับลำพันชาติครับนี่ไปงมเอาอยู่สะพานขาวเลย ไม่ตัวโตครับ ปล่อยมันขี่ออกแล้วครับขึ้นหนึ่ง แต่ว่ามันสดนี่บีบน้ำแตกจักจัก หน่วยใหญ่เลยครับ จะแก่เบิ้ง สดๆครับอ่ะเราติดตามมั้งครับ แซ่บๆครับมื้อนี้ มีตุ๋นไข่เด็กน้อยครับ ตุ๋นแบบ ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์ครับนี่ครับ เด็กน้อยก็พัดแล้ว ใส่ผักขามหอมครับกินครับเด็กน้อยเนาะมื้อนี้ สามตัวครับอยู่นี่เบิดมื้อรอติดตามครับมาตำเครื่องครับ พริก กระเทียม ตะไคร้ครับใส่หอดตะไคร้เนาะ
ใช้โมเลเด้สามตัวนี่
ครับเจียหยาบจังหน่อยโอเคแล้วมั้ง หอยเราพร้อมละ ผัดกะเพราก็เรียบร้อยครับ ผัดเรียบร้อยครับ อ้าแล้วมัน
เยอะทำห่อนอยู่นะ
มันอ้ายังไม่ใช่มันอ้าใช่ไหมครับ
มันหลอนอยู่
ไปรอบนครับ นี่ครับเรียบร้อยครับสุกแล้ว นี่แง่มากินบ้างเหรอ
ไม่ไม่แย่
ซิมบ้าง
กินยัง
ซิม มันห่อนเด้ เนี่ยแซ่บปะ แซ่บแซ่บกุ้งหอยไล่ปะ
เบื่อ
ปรุงแล้วบ่น่ะ
ปรุงแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ ตามย่างไร
แม่มันมีอีกอยู่นั่น
อืม
นี่ไงขอบมันเนี่ย
นี่
นี่ครับโอ้สุดยอด จิ้มพร้อม ทุนไข่ไปกินพร้อม
ไงไง
ไงดี มามาครับมากินน้องกันมาที่นี่ แซ่บๆครับผัดหอยเฮา สุดยอด
อันนึงมันมีเปลือกอันนึงมีเปลือก
ไปครับทั้งคุณ ว้าว หอยตัวโตๆครับ กับตุ๋นไข่
ตุน
ต้องมีเขาเนาะ ว่าน้ำจิ้มมันเอามาอยู่เดี๋ยว เดี๋ยวไปเอาน้ำจิ้มแป๊บเดียวครับ
อื้อหอม เจ็บ อืม อืมเจ็บ
นี่มาแล้วต้องจิ้มห่อ จิ้มเขาจิ้มยังไง จิ้มน้ำอยู่อ่ะ
กินน้ำ <laughs> เอาไว้ตรงกลางมันจะ
จิ้มเขา
เขาก็มี
มามาครับแซ่บๆหอยตัวใหญ่ๆไม่ไปใส่หรอกตารางรถเอ้า
อีปูไปใช้ โอ้ไอ้นงไปเตะบอลตัวนี้บ่เห็นรองเท้ามัน
มันตารางเลย
เราก็หา
อืม แอบ
หวานว่ะ
อันเนี้ยเล็กน้อยกิน
ไปทางไหนก็มุนปุยเลยบ่มีบ่ลูกอยู่แถวนี้
อืม
ว่าอยากเอาเพชรเพชรนะ
เผ็ดจำจิ้มนะต่อ อืม โอ้ย
ก็เฮียนอยู่ละ
อืม
อีปูไปทางไหน
อ่ะ
อ้าวพี่ หาไหม
น้ำบ่
อืมอร่อยไหม
เสีย
อืมแซ่บ
เสีย
แซ่บอันใด
โอ้เสีย
บ่แซ่บก็บ่ต้องกิน
แม่ล่ะ
กินอิ่มหาโทรศัพท์ต่อ นี่มันจะเตะบอล
พอดีครับบ่แย่
แม่ยังใกล้ขาเราจะเบียด
เอาคือกินไปนี่
หัวไง อ๋อเหรอ
ที่จะเจ็บแบบที่บอก เผ็ด กินลงเย่าขาลงไปแล้ว
อืมตูนไก่ ทำยังไงเลย
แต่บ่
อืม หอมมะขา
ดูให้เผ็ด
เราไม่ต้องกิน
โอ้ยุง เอาละ หอย ยังไง ไปอยู่ใส่ก็สอดนางอ้วกคนหนึ่ง
ไม่กลัวมั้งอืม เจ้าเบิดเนี่ย เบิดเฮียน
ไฟดับครับ นั่นแหละ อืม อร่อย มาเด้อครับมาเด้อ หอยจะแม่นเบือดสักซะ
แล้วก็พ่อพ่อ
จิ้มเลย อื้อหือ
อืม โอ้ไฟสดบ่อย ไฟเจ็บสด
ตัวนั่นล่ะตัวพองมาใส่ใหม่ล่ะตัว หัวมันตักมันบ่ดี
แม่ตักอะไร โอ้ย โอ้ยหอน
จิ้มก็ร่างดีครับ หอยตัวใหญ่มาก
อืม นี่มีแต่ปอกกินคนเดียว
เนี่ยพอเก็บให้ได้ อืม อร่อย
อันเดียวอีปู
เอาเด้อ อันเจ้าเฮ็ดไฟช็อตมันหมองหันมันปากมันบ่ดีอัน
อืม
อันหมองหันบ่ดีมันช็อตเหรอช็อตเบิดเงี้ยนเลยนะ
ผักกระเปียนตัว
ต้องใช้เอา เอาเปลี่ยนอันนั้นไหม
ถูกง่ายเลยหอย
ปลั๊กตัวไหม
อืม สุดยอด
มาแม่กินข้าว คอยอัน ลวกผักน้ำนี่ค่ะ
ครับ หอย
ได้คือคนสาวมาให้ หอยอร่อยอร่อย
ครับปะ ครับหอยมีตัวใหญ่นะครับ หอยพันศาสตร์เนาะเองงุ้มว่านครับ ตุนไข่ครับนี่ครับ สุดยอด โอ้ยฮ้อนฮ้อน นี่หอยตัวใหญ่
มันพอกินอยู่ตรงหอย
ก็กินแล้ว ไรล่ะ
อืม
หอยจูบกูด้วยไงเหรอ
โอ้ย
เยี่ยมเป็นหยังมันจะเป็นหยังแม่
มันมันไม่อยาก ห้วยจงไว้ให้น้องกินน้ำแน่ เพื่อน
อ๋อพ่อก็กินกับไงแฮะ
อร่อย
มันสิบ่ใหญ่มันแซ่บ
อืมหอย
มันแซ่บคนทำใหญ่ตัว
อืม อร่อยครับ อยู่งุ้มอีกก็ดอก ให้ท้ายตอนงุ้มไปเบิ้งครับ
อยากไปน้ำ
ไปยังในน้ำเลือก
น้ำเพียงหัว
ทุกวันมันถ่วมหัวแล้ว
น้ำคือบ่บกนะ
ไม่บอกอยู่
แต่เก่าน้ำคือบกน้ำสิเดือนหาแล้วบ่บกนะ น้องพวกอื่นคือบก
ผัดหอยกาบครับหอยกาบ ตอนยังน้อยอยู่ช่วงแรงๆว่านี่สงกรานต์นี่แห้งไงเลย
ไงที่แซ่บบ่แซ่บ
อันนี้ ทำหนึ่งก็สิครับ นั่นแหละ
โตมันอ่อนแซ่บ
ไอ้พ่อจะกินบักขา
นอบอพอแล้ว
จ้ะ
อืม ราคาโทรศัพท์
อีกบ่เกิน เดือนหนึงครับแมงกอกออกแน่นอน เดี๋ยวรอติดตามเลยครับ
พ่อ พ่อเคยกินแบบดิบๆตัวแม่งกอกกัน
อืม
อืม เอากินดิ มันเบื่อ
ก็ไม่ใส่ใส่ลุงอ่ะ ที่ใส่ลุง มันย้ำถือแฟ้มสี
เที่ยงคนเลยโอ้
สุดยอด
กินน้ำเอ็มแต่กินได้โดน
อืม
เอาน้ำจิ้มออกแน่
แต่บ่
นี่ไงไงเลย
หยุดจ้า
อืม
ไงกูมึง
แซ่บอยุดจ้ากับข้าวเอาได้
แซ่บแซ่บ
แซ่บ อร่อย เผ็ด กำลังดี
เออเออเออหนูกัด
ไปเตะบอลจะจะมากินน้ำมาเถอะไปไปเรียนต่อ
นี่ครับแซ่บอีหลีมื้อนี่ นี่ครับโอ้ ครับมือละ หอยแล้ว นี่นี่แก้ไว้เขาแก้ไว้
พูดเนาะ
นั่นละ แต่ว่า แซ่บกว่าหอยไล่อยู่ป่ะ
แซ่บกว่าหอยลายกับบ่มีรสชาติซ้ำ
แซ่บกว่าหอยไล่ครับ
ห้องเรื่องละอื่นจ้ะ
ถือว่า เด็ดเด็ดครับ สุดยอดครับเดี๋ยวฝากติดตามช่องสายไปเรื่อยครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ
ว่าอื่น เลย
เดี๋ยวไปไทยตอนงมไปเบิ้งครับหามีอีพีหน้าเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ